สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมโทนสีเขียวนะคะ โทนสีเขียวดำค่ะ ลายเสื้อสวยมากนะคะ แล้วก็เข้ากับโลโก้ทีมมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ มาจากทีมงานของ Allzen นั่นเองนะคะ แล้วก็เสื้อวันนี้เรียกว่าเป็นเสื้อเกมค่ะ เสื้อเกม เสื้อเท่ เสื้อกลุ่มนะคะ ลายสวยมากๆ แล้วก็โทนสีนะคะ ที่บอกว่าเป็นสีเขียว มิติสีเขียวนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกราฟิกใกล้ๆนะคะ ว่างานจริงเป็นยังไงบ้างนะคะ งานด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นเสื้อโปโลหรือเรียกว่าเสื้อคอปกนั่นเองค่ะ จะเด่นเลยตั้งแต่คอเสื้อนะคะ คอเสื้อก็เล่นสีเขียวเลยค่ะ ตัวพื้นเสื้อนะคะ จะเป็นสีดำล้วนทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายนะคะ เป็นลายกราฟิกที่เล่นเป็นสีเขียวเช่นกันนะคะ แต่ว่าความโดดเด่นนะคะ ก็คือลวดลายของเส้นสีเขียวนั่นเองค่ะ สีเขียวนะคะ จะมีเขียวเข้มแล้วก็ค่อยๆไล่โทนสีนะคะแต่เด่นๆเลยก็คือสีโทนเขียวเข้มนั่นเองค่ะ เพราะว่าพอสีเขียวนะคะ มาตัดกับสีดำนะคะ มันเด่นมากๆเลย แล้วก็สวยมากๆเลย แล้วก็โลโก้ทีมนะคะ เขาเป็นรูปของมังกรนั่นเองค่ะ มังกรสีเขียวนะคะ รูปเสื้อที่เป็นโทนสีเขียวดำนะคะ ก็เลยเด่นมากๆเลย มันเป็นคุมธีมไปเลยว่าธีมนี้คือโทนสีเขียวนั่นเองนะคะ แต่เราไม่ต้องใส่เขียวแบบเสื้อสีเขียวก็ได้ เราใส่เสื้อเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ใช้ลายกราฟิกของสีเขียวเนี่ยทำให้เสื้อดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็รับรองเลยว่าถ่ายรูปออกมาเด่นแน่นอนนะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับลายนี้ ใครที่ชอบความพอดีพอดีแต่เท่ๆนะคะ ก็ใช้ลายนี้ได้เลยค่ะ เปลี่ยนจากเขียวเป็นส้มเหลืองแดงฟ้านะคะ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของงานเสื้อนะคะ ที่เราเอามาแบ่งปันกันนะคะ ส่วนโลโก้ของลูกค้านะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ โลโก้เขาสวยคมชัดอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ อันนี้ค่ะ โลโก้ของทีมงานนะคะ ทีมงาน Allzen นั่นเองนะคะ แต่ซูมให้ดูโลโก้ชัดๆนะคะ โลโก้จริงสวยมากนะคะ และถ้าสังเกตดีๆนะคะ ด้านหน้าโลโก้เขา เอ่อ ที่เขียน Allzen ใช่ไหมคะ พอมาด้านหลังตัวเสื้อนะคะ เขาก็จะมีการ นี่ค่ะ เอาโลโก้มาขยายใหญ่นั่นเองนะคะ นี่แบบนี้เลย และโลโก้งานจริงนะคะ ก็ยังสวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลย อันนี้คืองานด้านหลัง งานด้านหลังนะคะ สามารถใส่ชื่อทีมได้ค่ะ อยากใส่สปอนเซอร์ ใส่ชื่อทีม ใส่ข้อความ ใส่รูป ใส่โลโก้นะคะ เลือกได้ทั้งหมดเลย ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เราไม่ได้จำกัดของดีไซน์งานนะคะ แต่ว่าลูกค้าชอบความสวยงามแบบไหนก็จัดได้เลยค่ะ อันนี้คืองานเต็มตัวนะคะ แบบด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็ใส่ชื่อเจ้าของเสื้อค่ะ ชื่อเจ้าของ เจ้าของเสื้อที่ เอ่อ เป็นเจ้าของเสื้อนั่นแหละค่ะ เป็นเจ้าของเสื้อ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ Allzen นะคะ ด้านล่างสุดก็เขียน Allzen Robotic Team นะคะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อกี้ได้คุยกับลูกค้านะคะ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวประมาณ เอ๊ะ จำไม่ได้ วันเสาร์หรือวันไหนนะคะ ทีมนะคะ ทีม Allzen นะคะ จะมีไปแข่งกันที่ประเทศมาเลเซียด้วย ก็ขอส่งกำลังใจไปให้นะคะ ให้ทีมงานให้น้องๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้ได้รางวัลกลับมานะคะ แต่ แต่อย่างน้อยก็ขอให้เล่นเกมให้ให้สนุกแล้วกัน แล้วก็ให้เต็มที่ก็ถือว่าเต็มที่มากๆแล้วนะคะ ส่วนผลจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ ขอให้มีความสุขกับกับสิ่งที่ทำก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าดูดีๆนะคะ ตรงหลังคอเสื้อเขาจะมีรูปเหมือนสามเหลี่ยม โอ เอ็กซ์ สี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย เห็นแล้วนึกถึงจอยเกมเลย แล้วก็เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเกมด้วยนะคะ ยังไงก็เอ่อขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ